สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของต้นเดือนมกราคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันนะครับไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The Hermit นะครับไพ่ The Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของการที่ตัวเราเองอาจจะมีแนวความคิดในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจการตกผลึกอะไรบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของ relationship มากขึ้นหรือเราอาจจะหวนกลับมาคิดในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะเหมือนกับไตร่ตรองตรึกตรองทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขากับเรานั้นมีต่อกันก็ได้เช่นกันเพื่อที่จะได้หาทางในเรื่องของการปรับในเรื่องของมุมมองสิ่งต่างๆเพื่อที่จะเข้ากับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันได้แบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยค่อนข้างดูมี การคิดการทำการตัดสินใจอะไรเนี่ยอาจจะดูรอบคอบแล้วก็ค่อนข้างดูมีนัยยะของการคิดการตัดสินใจอะไรนี่ค่อนข้างดูมีเหตุมีผลมากขึ้นก็ได้เช่นกันเพราะไพ่เนี่ยใบเนี้ยคือ The Hermit คือหมายถึงการคิดในการตกผลึกกับในเรื่องของการตัดสินใจอะไรที่มันเป็นแบบในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าการรักการผูกพันหรือการยับยั้งสิ่งต่างๆที่มันมีอยู่อะไรแบบนี้เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับในช่วงของเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคุณอาจจะมีแนวโน้มของความรักที่อาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาตัวคุณได้จากไพ่ใบนี้คือวงล้อแห่งโชคลาภนะครับหรือวงล้อแห่งโชคชะตาเป็นไพ่ที่สามารถที่จะหมุนวนกับในเรื่องของความรู้สึกที่คุณกับเขานั้นมีต่อกันทำให้ความรักนั้นกลับมามีโอกาสมีแนวโน้มของความสำเร็จที่ดีต่อกันอะไรที่มันเคยมีความแบบเนกาทีฟความรู้สึกหรือ สิ่งที่เราติดค้างนะครับอยู่ในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันหรือเราอาจจะต้องการในเรื่องของคำตอบกับสิ่งต่างๆที่เขานั้นมีต่อเรานะครับบางครั้งเราอาจจะได้ในเรื่องของคอมมิตเมนต์ได้เพราะว่าไพ่ใบนี้ค่อนข้างเป็นไพ่ที่ดีมากๆกับวงล้อแห่งโชคชะตาใครที่มีความรักความสุขความหวังที่อาจจะดูไม่ค่อยเติมเต็มในอดีตความรักอาจจะดูคลุมเครือความรักอาจจะมีในเรื่องของรูปแบบในเรื่องของความคิดที่เราอาจจะดูเหมือนกับมันเป็นเนกาทีฟเนาะเพราะว่าเราอาจจะมีความรักที่อาจจะดูไม่ชัดเจนเลยทำให้ภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของเราอาจจะดูปั่นป่วนดูไม่ค่อยเสถียรพอตอนนี้เราเริ่มสงบนิ่งเราเริ่มทำสมาธิได้มากขึ้นเราเริ่มที่จะมี การรักตัวเองโดยการที่เราเริ่มเหมือนมีเฟดออกมา หรือพยายามไตร่ตรองตึกตรองกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีตมากขึ้นมันทำให้เราเห็นในเรื่องของสัจธรรมเห็นในเรื่องของความรู้สึกเห็นในเรื่องของสิ่งที่เรานั้นมีคุณค่าในตัวเองมากกว่านี้นะครับเพราะ9ถ้วยเนี่ยมันหมายถึงเรามีคุณค่าในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกและเราสามารถที่จะขับเคลื่อนพลังงานกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อเขาได้ดีขึ้นนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะค่อยๆในการปลดล็อกกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อเขาได้ดีขึ้นเช่นกันเพราะไพ่ใบนี้คือไพ่ The Judgment Judgment หมายถึงการหลุดพ้นหมายถึงการที่เราหาทางออกได้นะครับอะไรที่เรา negative อะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไรที่เราแบบกำลังคิดเยอะฟุ้งซ่านอยู่กับความรู้สึกต่างๆเราเริ่มตกผลึกได้เริ่มอยู่กับตัวเองมันก็เริ่มเห็นความรู้สึกที่มันเป็นจริงมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยวงล้อแห่งโชคลาภจึงปรากฏขึ้นมาว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนผ่าน transformation กับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเลวร้ายเนี่ยเราจะหาทางออกหรือทางสรุปได้ดีขึ้นทำให้เรามีหนทางใหม่เกิดขึ้นมีไพ่ The Sun The Sun เนี่ยคือหมายถึงแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวคุณนั้นไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเพราะ The High Priestess คือเป็น The Moon ถูกไหมครับคือพระจันทร์ราชินีพระจันทร์กับมาเจอกับไพ่ The Sun The Sun เนี่ยยังไงก็ต้องมีแสงสว่างนำพาชีวิตนะครับต่อให้เรามืดมนแค่ไหนในอดีตทำให้เราคิดมากแค่ไหนในอดีตถ้าเราตกผลึกเข้าใจและคิดกับสิ่งต่างๆได้ดีพอนะครับแล้วก็หาทางออกให้กับตัวเองได้ดีพอเราจะเห็นแสงสว่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกที่แบบอบอุ่นใจมีความรู้สึกดีและประกอบกับมีวงล้อแห่งโชคลาภมาจะทำให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นั้นเจอแสงสว่างที่ดีทำให้ความสุขของคุณนั้นบังเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง The Sun หมายถึงการเริ่มต้น The Sun หมายถึงความสุขความสมหวังชัยชนะหมายถึงสิ่งที่ดีงามดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าชาวสิงห์กำลังจะได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆหรืออะไรที่มันเคยมี สิ่งที่มันรบกวนในเรื่องของภาวะจิตใจให้เราพยายามตัดแล้วก็พยายามเคลียร์นะครับมีไพ่คิงถือดาบมาอาจจะเป็นคนธาตุลมนะครับกุมตุลเมถุนได้นะครับที่อาจจะมีประเด็นหรือปัญหาให้เราต้องปรับต้องเคลียร์กันแต่เราก็ต้องพยายามที่จะต้องอดทนและการรอคอยกับการที่เราจะต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับค่อยๆหาทางออก ค่อยๆปรับค่อยๆเคลียร์เราก็จะเจอหนทางที่คุณนั้นสามารถที่จะ move ไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและสามารถที่จะลงเอยกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีเพราะว่า The Sun กับไพ่วงล้อแห่งโชคลาภมายังไงคุณก็ยังพอมีโอกาสที่จะทำให้ความสุขความสมหวังนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่จะทำให้เรามีความรู้สึกที่เป็น ความรักที่มีต่อกันได้ เพราะเราอาจจะคิดและทบทวนอะไรที่ชัดเจนและแน่นอนและเคลียร์ได้ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างนั้นลงตัวได้ดีขึ้นนะครับ อะไรที่มันเป็นความรู้สึกไม่ชัดเจนก็เริ่มชัดเจนขึ้น เพราะว่า The Sun มันคือความชัดเจน เพราะว่าแสงสว่างมันก็เหมือนสปอตไลท์ที่ใหญ่โต พูดง่ายๆก็คือแสงอาทิตย์นั่นแหละ คือส่องสว่างทั่วหล้า มันก็เลยทำให้เราเห็น โอกาสเห็นสิ่งดีๆ หรือ วงล้อแห่งโชคลาภก็นำพาความสุขให้เรามาถึงณจุดนี้ได้อีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะครับ แต่คุณก็ต้องพยายามใช้สติกับการคิด การตกผลึก การเข้าใจ การพยายามเคลียร์นะครับ เคลียร์ทั้งใจตัวเองด้วย เพราะเราต้องอยู่ในที่ของตัวเองเพียงลำพัง โดยการที่เราต้องพยายามเฟดตัวออกมาแล้วค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจสำหรับใครที่มีความรักที่อาจจะไม่ชัดเจน แต่ถ้าเกิดใครแค่มี ความรู้สึกที่อาจจะไม่รู้หรอกว่าตกลงแล้วมันชัดเจนหรือไม่ชัดเจน แต่เรามีความรู้สึกว่าเรายังมี passion กับเขาอยู่ แต่เรายังคิดมาก เรายังวิตก เรายังกังวล ให้เราใช้สติกับการคิด การตัดสินใจ และมองความจริงให้มาก แล้วค่อยๆปรับ ค่อยๆเคลียร์ คิงถือดาบมา คุณต้องใช้ในเรื่องของการที่มี หลักในเรื่องของ ธรรมาภิบาล หรือในเรื่องของความ จริงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เราต้อง เคลียร์ใจตัวเองด้วย แล้วก็ต้องพยายามที่จะยืดหยุ่นกับในเรื่องของความรัก โดยการที่เราต้องไม่แบบเถนตรงกับการที่เราจะต้องไฟท์กับเขา โดยการที่เราจะแบบต้องการคำตอบอะไรแบบเนี้ย หรือเคลียร์คำตอบที่อยากจะให้เราชัดเจนกับเขาชัดเจนมากขึ้นเนี่ย เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วความรักความสัมพันธ์มันจะค่อยๆเติบโต แล้วก็พัฒนาได้สามไม้หมายถึงความรักที่มีความมั่นคงในระดับหนึ่ง แต่มันมีการเติบโตและพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะหลุดพ้นจากบ่วงวิบากกรรมกับสิ่งต่างๆที่เรานั้นได้เป็นเนกาทีฟในอดีตนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อย เด็กถือเหรียญคือการเก็บเล็กผสมน้อย การเข้าใจการดูในเรื่องของความรู้สึกที่เราอาจจะต้องค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆ และเราจะเข้าใจในบริบทของความรู้สึกที่มีต่อกัน มันก็จะปรับแล้วก็เคลียร์ได้ลงตัวได้ดี แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าคิงถือดาบเนี่ยดีกว่าราชินีถือดาบ เพราะว่าคิงถือดาบอย่างน้อยก็มีความยืดหยุ่น มีความรู้สึกที่อารมณ์อร่วยกัน ไม่ได้แบบเหมือนประหัตประหารกันขนาดที่แบบว่าแข็งอะเนาะ ประมาณนั้นก็คือยังมีความยืดหยุ่นได้ ยังมีความรู้สึกที่มีธรรมาภิบาลกับการที่จะ balance สมดุลได้ทุกอย่างดูโอเคขึ้น มันก็จะทำให้คุณสามารถที่จะกลับมามีความสุขความสมหวังกันได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะไพ่บอกว่าแสงสว่างจะนำพาชีวิตให้กับตัวคุณนั้นมีความสุขอีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวสิงห์ แล้วก็ลัคนาสิงห์นะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้ความรักนั้นกลับคืนมาที่ดีนะ หรือบางคนอาจจะได้คอมมิตเมนต์ได้อยู่นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ